ครับสวัสดีครับ
โอ้ยได้ไวแท้งวดนี้
ครับเพิ่นเพิ่งกลับมาแล้วครับ
โอ้เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เลย
เพิ่นกลับมาเพิ่นกะโทรมาหาผมนี่ล่ะ
จ้าโท
เพิ่นก็เลยให้เอาไปซื้อเลยงวดนี้
แสดงว่าเพิ่นมั่นใจคักแม่นบ่ชนกัน
ครับเพิ่นเพิ่นใจเพิ่นน่ะเพิ่นอยากให้ซื้อห้าสองชุดเดียวเหรอครับ
เอาคือว่าจั่งซั้นจ้ะ
เพิ่นเลขมันเข้าชุดนี้นะครับ
อ๋อแสดงว่ามันชนกันกับของทางเซียนห้าสองห้าสามตัวนี้
ครับ
เออ
แต่เพิ่นเนี่ยฟันให้เม็ดเดียวเลยงวดนี้ให้ให้วิ่งกันวิ่งตัวเดียวเลย
ในงวด เพิ่นให้วิ่งตัวใดจ้าจ้างวดวันที่สิบหกนี่
ฟันให้ฟันให้เลขห้าชุดตัวเดียวครับ
วิ่งห้าตัวเดียวโคโลเลย
ครับตัวเดียวเลยฟันบนอย่างเดียว
โอ้อันนี้เพิ่นให้แตะบนอย่างเดียวติจ้า
ครับบนอย่างเดียวครับเลขเพิ่นคือบนคืออย่างเดียวครับบน
อืมเพิ่นจับให้คู่ใดแน่จ้า
จับให้หาหนึ่งครับ
ห้าหนึ่ง
หาสอง
ห้าสอง
หาสามครับ
ห้าสามสามหางแค่นี้ติ
ครับให้ซ้ำนี่แหละครับ
โอ้มันชนกับของเซียนตัวนี้จ้า
ชนอยู่สองคู่ครับ
อืมแต่เพิ่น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 ฟันให้ห้าสองเม็ดเดียวติ
ครับฟันให้หาสองเม็ดเดียวครับ
โอ้เลขคืองามแท้งวดนี้แสดงว่า
งวดบ้านเพิ่นก็ได้หลายอยู่ได้หล่ะหกสามมา
โอ้ยเสียดายเนาะบ่ได้ตามเพิ่นเนาะเพิ่นบ่อยู่เนาะ
ครับ ครับเพิ่นบ่อยู่เพิ่นเพิ่งมาเอง
โอ้ยนี่แหละเนาะดวงดวงเฮาเนาะเพิ่นเลขเพิ่นน้อยหางคือว่าเลขเพิ่นเดินดีเข้าดีอยู่ตลอดนะหลุดอย่างมากก็งวดเดียว
ครับ ก็ อืม
อืม
วันนี้เพิ่นว่าบ่บ่ให้หลายโตเลย
ให้เล่นง่ายๆ
เอาเล่นง่ายๆจัดหนักๆเพิ่นว่า
บนอย่างเดียวโคโล
ครับบนอย่างเดียวล่างบ่ต้องครับ
เซียนมักนำเพิ่นบ่นี่
มักอยู่ครับผมมักตัวนี้แหละครับระหว่างหาหาสองหรือว่าหาสามนี่แหละครับหาสามอาจสิบ่มักครับมักตัวนี้แหละครับหาสองนี่แหละครับ
เพราะ ห้าสามดังแล้วเด้จ้าจักว่าดังมาจากไส
หาสาม
อืม
ก็หาสามตัวที่สูตรผมเคยบอกสาวนานั่นแหละครับ
จ้าอืม
สูตรนี้ผมบ่
ที่มันเป็น
เมื่อก่อนผมก็เฮ็ดสูตรนี้แหละผมผมเลยเปลี่ยนเบาๆแล้วสูตรนี้
อืมคือว่าอั่นมันได้แนวอันสูตรที่เซียนเคยเฮ็ดนี่มันสิเข้ากับทั้งสูตรของคนรีสอร์ทนี่บ่จ้า
สูตรคล้ายๆกันล่ะครับ
อืมจ้ะ
สูตรนี้สูตรนี้แต่ก่อนที่ว่าถูกเบิ่นๆมาหลายๆงวดที่หางวดกับสูตรนี้แหละครับ
โอ้จ้ะอันทางเซียนฝันหยังไปงวดนี้
บ่ครับบ่ได้ฟันหยังเลยครับ
ได้สั่งเลขสั่งหยังไว้ไป
ยังเลยครับ
อืม
บ่ท่านได้ฝันแต่ว่าตั้งไว้อยู่นะครับฟังไอ้ตัวนี้แหละครับ
ห้าสอง
หาสองสองหาไว้นี่แหละครับ
อุ้ยสิไปหาจับไว้นำอยู่ดอกคันวางสันหาจับฉลากกินแบ่งค่ะแม่นว่าดวงดีได้ถูกซื้อสิเบิดทั้งหกตัวเนาะบ่แน่เด้
ครับลองดูบ้างครับ
จ้ะตัวตรงก็กลับไว้นำแน่นบ่จ้ะ
ครับ
อืมค่ะค่ะค่ะ
สามตัวเพิ่นเพิ่นบ่ให้แม้สามตัวครับเพิ่นว่าเอาเอาสองตัวนี่แหละชัวร์ๆไปเลยเพิ่นว่า
อืม อืมจ้ะแสดงว่าเพิ่นมั่นใจงวดว่าหันเพิ่นก็สิได้หลายเด้เนี่ยเนาะหกสามสามหกเนี่ย
ครับเพิ่นบ่ได้แทงหลายตัวครับงวดเมื่อหันน่ะของผมได้หกของเพิ่นก็ได้สองกับสามกับเพิ่นเอาแค่หกสองกับหกสามเท่านั้นเอง
อืมอู้แสดงว่าเพิ่นได้หลายเติบคันวางซั่น
เพิ่น เพิ่นได้หนักอยู่ครับเพิ่นว่าหนัก
อืมดีใจนำเพิ่นเนาะผู้เพิ่นดวงดีเนาะผู้มักเพิ่นมักเฮ็ดบุญผู้เพิ่นมีทุนคือว่าล่ะเนาะจ้า
ครับ เพิ่นไปนี่เฮ็ดเออไปวัดไปเฮ็ดบุญแทบทุกมื้อนี่ครับเพิ่นอยู่บ้านนี่
แม่นอยู่ค่ะอันนั้นก็บุญหนุนนำเพิ่น
ไปวัดโน่นวัดนี่เออบุญเพิ่นก็บุญหลายเนาะ
แม่นจ้าเฮาก็สะสมแต้มไปเก็บเทื่อละบาทสองบาททำบุญไปเนาะ
เออ เฮ็ดจังไดก็เป็นเงินเป็นทองหมดแม่เพิ่นแม่
แม่นอยู่ค่ะเขาเจ้าดวงดีเขาเจ้าบุญวาสนาจ้า
ครับ
จ้าจ้าเอาเอาได้ยินถึงหูเฮาก็ให้โชคให้หมานเด้องวดนี้ก็ให้ได้หลายๆเด้อค่ะเซียน
ครับงวดใดเพิ่นว่าตัวเดียวมันมักออกแล้วครับตัวนั้นล่ะครับ
ให้ โอ้เอาเกาะบุญเพิ่นกันซั่น
สังเกตเบิ่งมาที่หางวดมานี่เพิ่นบอกว่าได้ชุดเดียวกับชุดนั่นแหละครับเป็นบน
อืมจ้าโอ้ดีใจ
เจ๊แท้ง่ายลง
ค่ะแทงง่ายลงเนาะเอาบนก็จัดบนไปเลยเพราะว่ามันเล่นง่ายถือก็ให้ถือหลายเลยแม่นบ่จ้าบ่ถือก็นั่นไป
ครับ ครับแม่นครับ
จะ
อ่ายิงบนอย่างเดียวเลยครับ
จ้าแต่ว่าก็ต่อยไปแน่หาหนึ่งก็หาสามไว้จักห้าบาทสิบบาทนำเนาะ
ครับครับ
จ้าจ้าเอาเอาบ่รบกวนเวลาเซียนงวดนี้มันหมานเด้อเซียนเด้อเฮงปัง
ครับเช่นกันครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสาบานะจะสรุปตัวเลขให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าในงวดวังหันเพิ่นบ่ได้ให้มาเพราะว่าเพิ่นไปต่างประเทศเด้อจ้างวดวังหันกับเขาของเพิ่นคือหกสาม หกสามตรงๆหกสามนี่เจ้าของรีสอร์ทเพิ่นถูกหลายค่ะหลายแสนก็ว่าได้จ้างวดนี้เพิ่นก็เลยนำมาหยิบมาฝากมาต้อนอีกค่ะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องก็ได้รู้จักอยู่เนาะค่ะเจ้าของรีสอร์ทเมืองเพชรสาบานาก็เคยได้ลงให้อยู่เรื่อยๆจ้าแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากติดต่อก็ติดต่อทางเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะสาบานากับปักให้อยู่จ้าเพิ่นก็สิติดต่อจากเซียนบุรีรัมย์เท่านั้นเนาะจ้าในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเจ้าของรีสอร์ทเมืองเพชรเพิ่นให้มาวิ่งบนเป็นเลขบนอย่างเดียววิ่งบนห้าเม็ดเดียวฟันไปที่วิ่งห้าจ้าสำหรับจับคู่นี่เพิ่นให้หาหนึ่ง หาสอง หาสามแต่เพิ่นเน้นเน้นให้เม็ดเดียวคือห้าสองนี่อัดหนักๆอัดหนักๆคือหาสองเด้อพี่น้องเพิ่นมั่นใจหลายจ้า ซื้อไปกลับนำเด้อจ้ะเพราะว่าเลขเป็นเลขบนอย่างเดียวเลขบ่หลายหางกะกลับไว้นำแน่จักหน่อยพี่น้องจ้า ถ้าแม่นเป็นไปได้ผู้ใดทุนหลายก็ซื้อไว้เบิดทุกตัวก็ได้จ้า แต่ทั้งเจ้าของรีสอร์ทเพิ่นบอกว่าเพิ่นฟันให้เม็ดเดียวห้าสองอัดหนักๆโลดว่าซั่น เลขเจ้าของรีสอร์ทนี่ไปชนกันกับเลขเซียนบุรีรัมย์เด้อค่ะ เพิ่นก็ให้วิ่งรองไปที่ห้าเนาะ เพิ่นก็ให้ห้าสองห้าสามคือชนทั้งสองตัวเลยจ้ะ แต่เพิ่นหนักไปที่ห้าสอง ห้าสองสองห้านี่ไปชนเลขของหลวงพี่มีเส้นเด้อค่ะที่สาบนาได้ลงไปก่อนหน้านั้น ผู้ใดได้เบิ่งแน่จ้ะ กะพิจารณาเบิ่งจ้า เป็นสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อจ้ะเลขเพิ่นก็เป็นสูตรหวยคำนวณแต่ว่าหน่อยหางหน่อยตัวจ้า เป็นเลขบนอย่างเดียว เนาะค่ะ ผู้ใดมักแลนแลนหลุดจ้าวิ่งรูดได้เลยฟันไปที่ห้าจ้า เอาพี่น้องค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้เด้อเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ในงวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบนาก็ขอขอบคุณทั้งเซียนบุรีรัมย์แล้วก็ ทั้งเจ้าของรีสอร์ทเมืองเพชรนะคะที่แนะนำแบ่งปันตัวเลขมาฝากมาตอนขอบคุณขอบคุณหลายๆเฮงๆปังๆรวยๆให้เพิ่นถือเป็นล้านเพิ่นเด้อจ้ะ เอาวันนี้คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆรวยๆบุญกุศลใดก็ขอให้หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวยเฮงปังสู่กูสู่คุณคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ